สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะเขวจะมาสอนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาค่ะ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะเป็นการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีมาใช้พิจารณาในการแก้ปัญหาทำให้สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้ เรามาดูสถานการณ์ดูนะคะนักเรียนเพื่อจะเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะเฟมีสถานการณ์ชวนคิดนะคะณเดชน์กำลังวางแผนเพื่อจะไปดูภาพยนตร์ให้ครบทุกเรื่องและต้องพักรับประทานอาหารกลางวันในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกาจะต้องวางแผนในการดูภาพยนตร์อย่างไรคะถึงจะครบทุกเรื่องนักเรียนดูนะคะว่าตอนนี้มีภาพยนตร์ทั้งหมดกี่เรื่องคะเรื่องที่หนึ่งหอแต๋วแตกเรื่องที่เรื่องที่สองอ้ายคนหล่อลวงเรื่องที่สาม How to ทิ้งเรื่องที่สี่พี่นาคสองเรื่องที่ห้าฉลาดเกมโกงเรื่องที่หกไบค์แมนค่ะแล้วไปดูช่องกำหนดการฉายนะคะนักเรียนจะดูลายตาหน่อยนะคะแต่ว่าถ้านักเรียนใช้กฎเกณฑ์นะคะหาความสัมพันธ์นะคะมาใช้ในการจัดกลุ่มนะคะของข้อมูลนะคะนักเรียนลองดูสิคะว่าเงื่อนไขบอกว่านักเรียนต้องพักกลางวันในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ นะคะเราก็จะแบ่งข้อมูลออกได้ สอง กลุ่มค่ะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มก่อนที่นักเรียนจะรับประทานอาหารนะคะก็จะได้เป็นกลุ่มก่อนเที่ยงนะคะก็จะมีสามเรื่องคือหอแต๋วแตก How to ทิ้งฉลาดเกมโกงค่ะและกลุ่มที่สองนะคะคือกลุ่มหลังเที่ยงค่ะก็จะได้ไอ้คนหล่อลวงพี่นาคสองแล้วก็ไบค์แมนค่ะตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่สองกลุ่มแล้วนะคะนักเรียนก็มาจัดลำดับค่ะกลุ่มก่อนเที่ยงว่าเรื่องไหนนะคะฉายก่อนกันนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่อง ดูจากเวลาฉายค่ะนักเรียน หอแต๋วแตกนะคะลำดับที่สอง How to ทิ้งลำดับที่สามฉลาดเกมโกงค่ะอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่สองค่ะนักเรียนดูจากเวลาฉายเหมือนเดิมค่ะ เรื่องที่สี่อ้ายคนหล่อลวงเรื่องที่ห้าไบค์แมนเรื่องที่หกพี่นาคสองเป็นไงคะนักเรียน ง่ายใช่ไหมคะต่อไปดูสถานการณ์ต่อไปนะคะนักเรียน สถานการณ์นี้นะคะคือมีกติกาว่าให้ใส่ลูกเต๋าทั้งสี่ด้านนะคะที่กำหนดให้ในช่องว่างนะคะก็จะมีลูกเต๋านะคะหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามแล้วก็หน้าสี่ค่ะโดยไม่ซ้ำกันทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะคะในตารางย่อยค่ะนักเรียนมาดูโจทย์ในตารางย่อยกันนะคะนักเรียน ตารางย่อยนะคะเป็นตารางสิบหกช่องค่ะแล้วก็มีหน้าลูกเต๋านะคะแล้วก็มีช่องที่หน้าลูกเต๋าหายไปค่ะ เราลองมาจัดลำดับความสัมพันธ์ดูนะคะนักเรียน ไล่ดูทีละข้อมูลค่ะเริ่มจากบรรทัดล่างก่อนนะคะเรามีด้านลูกเต๋านะคะหน้าหนึ่งหน้าสี่หน้าสามค่ะลูกเต๋าหน้าอะไรคะนักเรียน หน้าที่สองค่ะเก่งมากค่ะนักเรียน ไปนะคะลองดูแนวตั้งบ้างนะคะมีลูกเต๋าหน้าสามหน้าสี่แล้วก็หน้าหนึ่งค่ะลูกเต๋าหน้าสองค่ะ ถัดมาค่ะมีลูกเต๋าหน้าสามหน้าหนึ่งหน้าสี่ค่ะลูกเต๋าหน้าสองค่ะ ถัดมาค่ะนักเรียนแนวนอนบ้างมีลูกเต๋าหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามและลูกเต๋าที่ขาดไปคือลูกเต๋าหน้าสี่ค่ะ สุดท้ายแล้วมีลูกเต๋าหน้า หนึ่งหน้าสี่และหน้าสามค่ะลูกเต๋าหน้า สองค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าพึ่งนะคะย่ามใจไปนะคะนักเรียนลองมาเช็คดูกติกาค่ะว่าเราทำกติกาถูกไหมคะเขาบอกว่าแต่ละช่องในแนวนอนและแนวตั้งนะคะจะต้อง มีหน้าลูกเต๋าไม่ซ้ำกันค่ะลองเช็คดูค่ะนักเรียน เก่งมากค่ะนักเรียนต่อมาเป็นกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำเองแล้วนะคะเป็นให้นักเรียนแก้ปัญหานะคะเกมซูโดกุที่กำหนดให้นะคะโดยนักเรียนต้องบันทึกลงสมุดโดยมีกติกาการเล่นต้องใส่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเก้านะคะโดยให้แต่ละแถวแต่ละหลักและในตารางย่อยนะคะห้ามใส่ตัวเลขที่ซ้ำกันค่ะมีจำนวนสามข้อด้วยกันค่ะนักเรียน อันนี้คือโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถพอดนะคะเพื่อลอกโจทย์นะคะ นี่โจทย์ข้อที่สองค่ะ แล้วโจทย์ข้อที่สามค่ะ โดยนักเรียนนะคะทำแบบฟอร์มลงใส่สมุดนะคะหรือใส่กระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะโดยให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะชื่อกิจกรรมนะคะพร้อม ใส่คำตอบนะคะตามแบบฟอร์มนี้ค่ะนักเรียนและอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะในการใช้ตรรกะในการแก้ปัญหาค่ะเราสามารถมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะเจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ